พร้อมนะครับ
พร้อม แรมสามค่ำเดือนสาม
อันนี้เข้าก่อนครับ
ใช่ไหม
เข้าเข้าก่อนดนตรีนิดนึง
โอ้ดนตรียังไม่มา
อ่าใช่ใช่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
แรมสามค่ำเดือนสามในนามของศิษย์มีครู ทุกคนต่างรู้วันไหว้ครูบูรพาจารย์ ศิษยานุศิษย์ น้อยใหญ่มุ่งไปร่วมงาน กราบไหว้ครูบาอาจารย์ที่โลกขนาน นามว่าคิง บัตเตอร์ฟลาย บูชาสาริกา ชีวิตจะเปลี่ยนแปลง บูชาเทพจำแลง ชีวิตจะเปลี่ยนไป ในปีสี่สามท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ครูบาใหญ่ท่านเมตตาลง รับขันครูจากหมู่ศิษย์ทั้งหลาย นิมนต์หลวงพ่อการเวกนามว่าทองใส เป็นพระเถระผู้ใหญ่ร่วมจุดเทียนชัย ในพิธี บูชา พุทโธสัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตตโรวโร สังโฆมัคคะพลัตโธจะอิจเจตังรัตนัตยัง เสียงพระพิธีธรรม สาธยายบทจุดเทียนชัย แสงสีทองก็ส่องประกาย ลงมาจากฟ้าเบื้องบน เห็นองค์นาคา ปรากฏต่อหน้าสามตน ในเทพยืนอยู่อีกคน ในมือถือถุงเงิน ถุง ทอง กำเนิดตำนานนาคเทพแห่งทุ่งหนองแค วัดป่าบ้านบะแต้อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น พระอาจารย์สุนิตสุจิตโตผู้เป็นแบบแผนสานุศิษย์บูชาเหนียวแน่นใครได้ไปแขวนถือว่าศิษย์มีครู ทุกวันที่สิบ มิถุนาเชิญมาร่วมงานไหว้ครูบูรพาจารย์หลวงพ่อสุนิตโปรดศิษย์ทุกปี บูชาเทียนวันเกิดพร้อมขันครูได้รับของดี นาคเทพสาริกาก็มีศิษย์ทุกคนรู้ดี บารมี สุจิตโต ตัวนี้มันขึ้นเลยไม่ใช่เหรอ อ๋อ
มันมันต้องเข้าตรงนี้เลย
<coughs> ต้องเข้าเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ทำไมครับ
อ๋อเดี๋ยวผมลืมไปผมลืมไปว่าตอนตอนเข้าเลยเนี่ยคือตอนอยู่ตรงกลางแต่ตอนนี้ต้องรอดนตรีจังหวะเข้าวรรคตรงนี้
อ่าครับลอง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 นับดูก็ได้ครับ
ครับ กำเนิดตำนานนาคเทพแห่งทุ่งหนองแค วัดป่าบ้านบาแต้อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น พระอาจารย์สุนิตสุจิตโตผู้เป็นแบบแผนสานุศิษย์บูชาเหนียวแน่นใครได้ไปแขวนถือว่าศิษย์มีครู ทุกวันที่สิบ มิถุนาเชิญมาร่วมงานไหว้ครูบูรพาจารย์หลวงพ่อสุนิตโปรดศิษย์ทุกปี
เอาใหม่ไหมครับ ผมว่าเสียงแหบๆท่อนท่อนเนี่ย เอาตั้งแต่ทุกวันที่สิบเลยก็ได้
อืม ทุกวันที่สิบ มิถุนาเชิญมาร่วมงานไหว้ครูบูรพาจารย์หลวงพ่อสุนิตโปรดศิษย์ทุกปี บูชาเทียนวันเกิดพร้อมขันครูได้รับของดี นาคเทพสาริกาก็มีศิษย์ทุกคนรู้ดี บารมี สุจิตโต ลูกขอกราบพึ่งบารมีหลวงพ่อสุนิต โคตรมี สุจิต โต
เข้าช้าไปนิดนึงครับท่อน
ช้าจัง
ท่อนสองครับ